สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ลุงกับป้าจะนำมาชมแหล่งหินตัดอายุกว่า1000 ปีครับ ในสมัยที่อาณาจักรขอมรุ่งเรืองครับ คนในอดีตนำหินจากตรงนี้ไปสร้างศาสนสถาน และปราสาทหินที่พบในนครราชสีมาหลายแห่งครับ ไม่ว่าจะเป็นปรางเมืองเก่า ปรางเมืองแขก แม้กระทั่งเมืองเสมาของอำเภอสูงเนินครับ ปราสาทหินพนมวัน และปราสาทหินพิมายที่เรารู้จักกันดี ก็นำหินจากแหล่งหินตัดอำเภอสีคิ้วตรงนี้ครับ ไปก่อสร้างปราสาทหิน หรือว่าศาสนสถานครับ เป็นแหล่งโบราณสถานที่อยู่ใกล้บ้านลุงกับป้าห่างจากบ้านพักเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น วันนี้จึงนำเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ และก็ภาพ ของแหล่งหินตัดในอดีตกว่าพันปี เชิญติดตามได้ครับ
ในราวพุทธศตวรรษที่ 12 เป็นต้นมาหรือราว 1,400 ปีก่อน ชุมชนโบราณในภาคอีสานหันมานับถือศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดูก่อให้เกิดการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาขึ้น ศาสนสถานเหล่านี้ใช้วัสดุหลายประเภทในการก่อสร้าง เช่น ไม้อิฐศิลาแลงและโดยเฉพาะหินทราย ซึ่งเป็นวัสดุสำคัญที่นำมาก่อสร้างเนื่องจากมีความแข็งแรงและแกะสลักลวดลายได้ ซึ่งแหล่งหินตัดบ้านมอจบก ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ถือเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญของประเทศไทยแห่งหนึ่ง แหล่งหินตัดสีคิ้วนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่เป็นเนินเขาหินทรายเตี้ยๆนะครับ ของหมวดหินภูผานพบร่องรอยการสกัดหินเป็นก้อนเหลี่ยมของคนในอดีต โดยมีเครื่องมือเหล็กประเภทสิ่วเป็นหลัก ก้อนหินถูกสกัดเป็นก้อนลึกยาวบริเวณบางบริเวณจะถูกสกัดไปขนานไปกับแนวแตกของธรรมชาติของหิน แล้วแบ่งแยกย่อยเป็นก้อนสี่เหลี่ยมก่อนที่จะสกัดด้านล่างและยกออกไปโดยการงัดโดยการเคลื่อนย้ายออกไป ก็จะมีร่องรอยที่เหลือให้พบหลายๆจุดที่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายหินออกไปนะครับ บริเวณแหล่งหินตัดแห่งนี้ยังได้พบหลุมกุมภลักษณ์ขนาดใหญ่หลายหลุมนะครับซึ่งชี้ชัดว่าในอดีตก่อนที่คนโบราณจะเข้าไปตัดหินพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นพื้นท้องน้ำของแม่น้ำโบราณสายหนึ่งมาก่อน แหล่งหินตัดนี้เป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่ชี้ชัดว่าคนโบราณในอาณาจักรขอมเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 15-18 หรือประมาณ 800 ถึง 1,100 ปีก่อนนะครับได้ตัดหินทรายจากแหล่งนี้ไปสร้างปราสาทหินที่พบหลายแห่งในพื้นที่โคราชจีโอพาร์คนะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินเมืองเก่าปราสาทหินเมืองแขก ปราสาท หินพนมวันนะครับแม้กระทั่งปราสาทหินพิมายที่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ บริเวณด้านหน้าของแหล่งหินตัดก็จะมีอาคารแสดงข้อมูลสารสนเทศให้พวกเราได้ศึกษานะครับว่าแหล่งหินตัดนี้มีที่มาอย่างไรแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของหินของเปลือกโลกนะครับบริเวณโคราชจีโอพาร์คนะครับแล้วก็มีสถานที่จอดรถกว้างขวางเปิดให้ชมตลอดนะครับไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่ของสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมานะครับ ที่ดูแลบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นศูนย์สารสนเทศที่ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ที่มาของแหล่งหินตัดอายุกว่า1000 ปีของคนโบราณในอดีตที่เขามุมานะนำหินจากตรงนี้เคลื่อนย้ายไปสร้างปราสาทหินและศาสนสถานครับอยู่ติดกับถนนมิตรภาพก่อนที่จะถึงอำเภอสีคิ้วเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นถ้าท่านมาจากกรุงเทพจะอยู่ด้านขวามือมาชมบรรยากาศของแหล่งหินตัดโบราณนะครับอย่าพลาดนะครับถ้ามานครราชสีมาแวะชมได้ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้ให้กำลังใจลุงกับป้ากดติดตามถูกใจด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ